ในช่วงที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ในกิจวัตรโครงการปฏิบัติธรรม พระธรรมยาตรา บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ปีที่ เก้า ออนไลน์ ผ่านระบบ Zoom ซึ่งพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ แด่พระภิกษุธรรมยาตรา บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ปีที่ เก้า ได้รับการตอบรับจากพุทธศาสนิกชน ทั้งในและต่างประเทศทั่วโลก ร่วมพิธีและอนุโมทนาบุญออนไลน์ ผ่านระบบซูมเป็นจำนวนมาก ถือว่าได้สั่งสมบุญร่วมกันทุกวัน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่สาธุชนไม่สะดวกเดินทางมาทำบุญที่วัดได้ตามปกติ ขณะที่พระภิกษุสงฆ์เองต้องปฏิบัติธรรมอยู่ภายในวัด วิถีชีวิตใหม่ของชาวพุทธ จึงทำบุญถวายภัตตาหารแบบออนไลน์ ซึ่งทางวัดพระธรรมกายก็ได้นำโปรแกรมซูมมาถ่ายทอดสด ให้พุทธศาสนิกชนทั่วโลกได้ร่วมพิธีดังกล่าว ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ซึ่งผู้มีบุญทั่วโลกสามารถร่วมรับชมและอนุโมทนาบุญได้ทุกวัน จนถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 และ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ห้า หก เก้า เก้า หก สาม